อันนี้ก็กระแสละครดีมากเลยแฟนๆก็เลยถามว่าหลังจากนี้จะมีละครให้ได้ชมกันต่อๆเลยไหมคะ
มีค่ะ มี มีแน่นอนค่ะ
เออ
ยัง ยังอยากจะขอให้ดูกันอีก นะคะ
อ่าฮะ
แต่จริงๆแบบพี่แอฟอาจจะต้องแบบเหมือนเลือกมากกว่าเดิมไหมคะในในในความที่แบบมันยากมากหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริง ๆ แอฟว่ายากสุดน่าจะเป็นเรื่อง เรื่องแรกที่เรา ที่เรากล้าที่จะก้าวออกมา คือขอเกิดใหม่ใกล้ ๆ เธอเนี่ย แอฟว่าน่าจะเป็น step ที่ยากสุดแล้วค่ะ เพราะว่าหยุดไปนาน พอจะก้าวออกมาอีกที อันนี้น่าจะ น่าจะยากที่สุด หลังจากนี้ก็คงเป็นแค่ ก็ ก็คงหลักการคล้าย ๆ เดิม ก็ดูเรื่องที่ ที่คิดว่าเหมาะสม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับเรื่องใหม่นี้ยังคงเป็นทางช่องเดิมไหมคะหรือว่าจะได้เห็นในอีกที่หนึ่งอะไรอย่างนี้แปลกตาออกไป
ยังไม่แน่ใจค่ะ ยังไม่แน่ใจค่ะ
อ่า แต่ว่า
ก็ขึ้นอยู่กับว่าที่ไหนลงตัวที่สุด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแผนในใจบ้างหรือยังโปรเจกต์ต่อไปละครเรื่องต่อไปมีแผนในใจหรือยังคะ
ก็มีคุย ๆ กันอยู่ค่ะ แต่ยะ ยังไม่ได้ final ค่ะ
ทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกสาวด้วยไหมคะ
คะ อ๋อ ลูกสาวเหรอ <chuckles> ลูกสาวแค่รับเชิญค่ะ ค่ะ ลูกสาวไปรับเชิญ ก็อยากให้เขาได้ประสบการณ์ คือหมายถึงว่า คือจุดเริ่มต้นคือเขาอยากเองอะค่ะ หมายถึงว่าถามเขาแล้วเขาสนใจ แล้วก็อยากทำ แล้วเราก็ถามแล้วว่าเขาสนใจ แล้วเขาจะสามารถจะรับผิดชอบหน้าที่นี้ได้จริง ๆ ใช่ไหม ต้องแลกมากับการที่เราไม่ มันอาจจะไม่ได้แบบสนุกเหมือนถ่ายละคร เอ๊ย ไม่ใช่อะ ไม่ได้สนุกเหมือนถ่ายโฆษณานะ อาจจะยากกว่า อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ เขาก็พร้อม บอกว่าเขา เขายอม เขาจะรับผิดชอบหน้าที่เขาเต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แต่พอได้ลองแล้วดูดูชอบไหมคะพี่
ชอบค่ะ ชอบมากเลย ตายแล้วแม่ <chuckles>
พี่แอมมีสอนบอกอะไรน้องไหมคะแบบเทคนิค
ไม่ค่ะ ไม่ ไม่ ไม่กล้าสอนเลยค่ะ ไม่ ไม่สอนอะไรเกี่ยวกับการแสดงเลยค่ะ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ acting coach แล้วก็พี่สันผู้กำกับเลยค่ะ ไม่ ไม่ ไม่สอนอะไรเกี่ยวกับการแสดงเลย แต่ว่าแม่ อันนี้ทำหน้าที่เป็นแม่เลยค่ะ ไม่ได้เป็นนักแสดง ก็คือแค่ แค่บอกเขาว่ามีอะไรเราจะต้องทำตามคำสั่งของผู้กำกับ แล้วก็แบบฟัง brief แล้วก็จะต้อง react กับ กับผู้ร่วมแสดง แล้วก็ต้องรับผิดชอบในการเป็นนักแสดงที่ดีแค่นั้นเองค่ะ
เห็นการทำงานของลูกสาวแล้วให้คะแนนเท่าไหร่อะคะ
ค่ะขอโทษค่ะ
เห็นการทำงานของลูกสาวแล้วคิดว่าให้คะแนนเท่าไหร่ดีเต็มสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ให้คะแนนเต็มค่ะ เต็มไม่ใช่เรื่องของการแสดงนะคะ การแสดงนี่แม่ไม่กล้าให้คะแนน ต้องให้ ต้องให้คนดูกับผู้กำกับให้ ให้คะแนนค่ะ แต่ว่าคือแม่ให้คะแนนในส่วนของความตั้งใจและความรับผิดชอบในการทำงานสำหรับเด็ก ห้า ขวบ แอฟก็ให้เต็มที่ค่ะ
จะได้เห็นผลงานของน้องเมื่อไหร่อะ
ปีหน้าค่ะ แต่ว่าเป็น เป็นแค่รับเชิญนะคะ
ค่ะ
คือแอฟให้เขาทำเพราะว่าเป็นรับเชิญเนี่ยแหละค่ะ เล่นแค่ไม่กี่ฉาก ยังคิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะทำงานเต็มตัวค่ะ
ดูจากแววแล้วติดใจไหมพี่แอฟ
เขาติดใจค่ะ ถ่ายเสร็จก็วิ่งไปเกาะพี่สันบอกว่าแบบหนูชอบ หนูอยากถ่ายอีก หนูอยากทำอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยบอกใจเย็นลูก แค่ แค่นี้พอก่อน ตอนนี้หน้าที่หลักของหนูคือเรียนหนังสือค่ะ อันนี้ก็คือมันก็เป็นแค่แบบถ้าเขาสามารถจะมีโอกาสมีประสบการณ์ได้ ก็ ก็เลยให้เขาทำ แต่อันนี้ไม่ได้เส้นนะ ถึงแม้ว่าทั้งแม่ทั้งลูกแบบจะร่วมงานกับพี่สันเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เส้นนะคะ คือ casting เหมือนคนอื่น ก็แบบส่งเทป audition อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แม่ถ่ายเอง
อย่างเรื่องเรียนพี่แอฟมองเรื่องเรียนของลูกยังไงบ้างคะ
จริงๆพี่แอฟค่อนข้างกลัวคำนี้ไหมคะแบบอ่ะบางมุมที่คนอาจจะมองว่าแบบน้อง
เข้ามาได้เพราะคุณแม่หรือเปล่า
เพราะว่ามีคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถามว่าโอกาสมันมาถึงเรา หมายถึงโอกาสว่าสนใจไหม มันก็อาจจะใช่ค่ะ ก็คือแอฟอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยรู้ว่าอาจจะมี casting อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนทีมก็ถามว่าสนใจไหม พี่สันก็ถามว่าสนใจไหม แต่ถ้าสนใจจะต้อง audition นะ ค่ะ ซึ่งเราก็ก็ทำตามระบบทุกอย่าง เพราะว่า คือแอฟเห็นเห็นด้วยกับการ audition อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าลูกเราไม่สามารถจะทำได้ หมายถึงความสามารถไม่ไม่ถึงตรงนั้น เราก็หยุดซะแต่ตรงนี้ดีกว่าไปเกิดปัญหาที่กอง เพราะฉะนั้นก็ให้เขาดูไปตั้งแต่ตอนเป็นเทป ซึ่งอันนี้ดีนะคะ คือหลักการการที่เขาให้เข้าระบบแอฟก็ได้อธิบายให้ปีใหม่ฟังเหมือนกัน ว่าอันเนี้ยเราทำเทปเนี้ยเราส่งไปหนูต้องยอมรับกฎกติกาว่าส่งไปอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็คือดีแล้วเราจะไม่ไปมีปัญหาในกอง แต่ถ้าได้เราก็จะได้ไปทำถ้าไม่ได้หนูก็ต้องยอมรับ แล้วก็ไม่เป็นไรงานหน้าก็มีเราก็ค่อยเอาใหม่อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็เขาก็บอกว่าหนูเข้าใจค่ะ แต่ว่าเขาก็ถามว่าแล้วอันนี้ใครตัดสินคะลุงสันตัดสินใช่ไหมอย่างเงี้ยก็แบบเริ่มเล็งไปที่ลุงสันแล้วบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ลุงสันคนเดียวแล้วก็ก็มีท่านอื่นด้วย
พี่แอฟค่ะขออนุญาตถามเรื่องที่แบบพี่แอฟแบบพูดในรายการทำนองว่าแบบอาจจะแบบไม่ได้มีความรักครั้งใหม่แล้ว
ไม่มีแฟนแล้ว
กับพี่แพท
อะไรอย่างเงี้ย
ที่น้องแพทถาม
ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือรู้สึก
ค่ะ
แอฟพูดเหรอ
ความ
ที่เอ่อที่แพทที่แพทถาม
เนี่ยนะ
อาจจะไม่มีข่าวแบบเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อในแชร์ข่าวสาวสตรองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ เอาจริงๆมันก็ ยังไงดีอะคะก็บอกไม่ถูก
อันนี้เป็นการตัดสินใจของเราแล้วเรื่อง
แซวๆกันไหม
มันก็เป็นจริงมันเป็นการเล่นๆน่ะก็ก็คุยกันเล่นๆก็เป็นแซวๆขำๆสนุกๆแต่ถามว่าณตอนนี้คือคือวันนั้นถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะคือ คือแพทเขาบอกว่าในแนวเขาเขารู้สึกว่าเขาจะไม่มีแฟนแล้วอีกทีก็ข้ามไปแต่งงานเลยเป็นสามีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอฟก็เลยแซวเขาว่าแหมก็แอฟคงไม่มีโอกาสมีข่าวแบบนี้หมายถึงอย่างน้อยก็ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริง
แสดงว่ายังไม่ได้ปิดทางว่าจะไม่มีความรักอะไร
ไม่เคยปิดอยู่แล้วค่ะ
แต่คนก็เลยมองว่าเฮ้ยเหมือนเราแบบปิดว่าแบบจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปิดกั้นไปแล้วเออ
เอ่อถึงเวลาจริงๆมันก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีในลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นเราเราจะเห็นความสัมพันธ์ในหลากหลายรูปแบบมากขึ้นมันอาจจะไม่ใช่แค่แบบ แฟนไม่แฟนสามีไม่สามีอะไรอย่างเงี้ยคือคือบางครั้งมันก็ แล้วแต่คนจะให้คำจำกัดความด้วยซ้ำว่าจะเรียกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ต้องพูดถึงขั้นนั้นนะคะตอนนี้มีแต่ลูก <chuckles>
จริงๆมันจะทำให้คนที่เข้ามายากขึ้นด้วยไหมคะด้วยสถานการณ์อะไรแบบอย่างตอนนี้เราทุ่มเทให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ไม่ง่ายมาตลอดอยู่แล้วค่ะ ค่ะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ซีเรียสค่ะ แอฟรู้สึกว่ามันก็ เราก็ใช้ชีวิตของเราทำให้ดีที่สุดในบทบาท ทั้งเรื่องงานแล้วก็บทบาทความเป็นแม่ อันนี้แอฟก็ทุ่มเทกับ กับ สอง บทบาทนี้อย่างดีที่สุด แล้วก็นอกนั้นก็ ก็ตามสถานการณ์ค่ะ
จริงๆเรามองเรื่องความรักของเราในอนาคตไว้ยังไงอะ
แต่จริงๆพอจะ
มองเรื่องความรักของเราในอนาคตไว้ยังไงบ้างมีภาพในใจไหม
ไม่มีภาพแล้วค่ะ แอฟรู้สึกว่าถ้ามันมาถึงเราแล้วมัน มันรู้สึกยังไงมันก็อย่างนั้นน่ะค่ะ ถ้า ถ้ามีใคร เออ มัน มันก็คงเกิดขึ้นเองอะค่ะ
มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมคะพี่อย่างตอนนี้ก็คือเราก็เป็นแม่คนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่ต้องแบบหวานชื่นเหมือนสาวๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะสำหรับแอฟค่ะ ก็ยังรู้สึกว่ามันก็คงเป็นแบบ ถ้ามีมันก็จะเป็นกำลังใจที่ดีทั้งในการใช้ชีวิตและในการทำงานอยู่ดีอะค่ะ แอฟรู้สึกว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้องการ แต่ว่า แต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง
แต่หลักๆถ้าคนจะเข้ามาก็ต้องผ่านด่านลูกสาว
อุ๊ย ลูกสาวน่าจะง่ายกว่าแม่
เขาเปิดทางเหรอ
<laughs> ลูกสาว welcome หมด <chuckles>
จริงๆเขาเคยแบบอยากให้แม่มีแฟนเขาเข้าใจไหมคะถ้าเกิดจะมีใครเข้ามาเขารู้ไหมอยากให้แม่มี
เข้ามา
เหมือนแบบว่าแบบ
แฟนไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือตามประสาเด็กอะค่ะ เขาก็ เขาก็บอกว่าอยาก แต่เขาก็คงไม่ ไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจอะไรขนาดไหน แล้วเราก็ไม่ได้เคยพูดกันจริงจัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าถามเล่น ๆ เขาก็บอกว่า คือเขาแค่อยากให้แม่แฮปปี อยากให้แม่ยิ้ม อยากให้แม่มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบชอบแซว อะไรอย่างเงี้ย อย่างแบบเวลาเห็นแบบโฆษณาหรือละคร อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เขาจะชอบ
ตอนนี้จริงๆมีใครแบบที่เข้ามาให้ได้เรียนรู้หรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่ ไม่ ถ้าเข้าข่ายประเภทนี้ ไม่มี ค่ะ
ไม่น่ามีใครกล้ามาแวะ
อ่ะพี่แอฟค่ะอีกเรื่องที่สอง อย่างแบบเรื่อง
<chuckles> นี่เพิ่งเรื่อง สอง เองเหรอเนี่ย <chuckles>
แบบที่คุณปู่ตอบคอมเมนต์นะคะว่าแบบเหมือนไม่ได้ไปให้กำลังใจน้องเพราะไม่ได้มีการแจ้งคิวตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แอฟได้เห็นบ้างไหมได้เห็นข่าวไหม
จริงๆ ได้เห็นคอมเมนต์อันนี้ไหมคะ
ทราบข่าวนี้บ้างไหมคะ
ไม่อะค่ะกับกำลังใจยังไงนะคะ?
คือคือมีคน คืออ่ะขออนุญาตนะคะคือมีคนไปเปรียบเทียบว่าคุณปู่เนี่ยไปให้กำลังใจ
ค่ะอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งทางนู้นได้แต่
ที่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่ทำไมถึงมาให้กำลังใจหลานเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นไปให้หลานที่โรงเรียนเลย
แล้วคุณปู่ก็ตอบคอมเมนต์ว่าก็ไม่เคยทราบคิวว่าหลานมีแบบ
ตอนเดินแบบ
กิจกรรมอะไร
คิวที่ไหนยังไงบ้างก็เลยไม่ได้มา
อ่า ก็เลยไม่ได้มา
อ๋อ เอา เอาจริง ๆ ไม่ทราบเลยค่ะ คือตอน นี้ แอฟยุ่งมาก คือทั้งงานละคร แล้วก็ตอนนี้พอจบละครก็ ก็ต้องยอมรับว่าพอละครจบมันก็จะมีแบบงานอื่น ๆ งานโฆษณา งานอะไรอย่างงี้ คือตอนนี้ทั้ง ไม่ใช่เฉพาะแอฟคนเดียว แม้กระทั่งปีใหม่ก็ คือตอนนี้เขา เขาปิดเทอม สอง อาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ยุ่งกับงานโฆษณาเนี่ย ไม่ ไม่ได้เห็นเลยค่ะ แต่สำหรับแอฟ ถ้า ถ้าถามแอฟแล้วฟังจากแค่เนี้ยนะคะ แอฟก็คิดว่ามันไม่มีอะไรอะ เพราะทุกวันนี้เราก็คุยกันอยู่ หมายถึงกับคุณปู่นะคะ ถ้ามีอะไรก็ ก็อัปเดตก็คุยกันตลอด แล้วเขาก็เจอตลอดค่ะ อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปมา มีอะไรก็คุยตรง แล้วก็บางทีเวลาคุณปู่มารับ ก็คือแอฟก็เจอ ก็คิดว่าถ้ามีประเด็นอะไรหรือมีปัญหาอะไรคุณปู่ก็คงคุยกับแอฟได้โดยตรงเสมออยู่แล้ว ก็ไม่เห็นท่านพูดอะไรนะคะ
อืมก่อนหน้านี้แบบพี่แอฟแจ้งว่าแบบเออมีงานอะไรของ
เวลาไปงานน้องไปงาน
เคยชวนอะไร
หลานอะไรเงี้ยแจ้งบ้างฝั่งนู้น
ถ้า ถ้าถาม ถ้าถามก็ตอบค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ถาม ตามปกติก็ไม่ได้รายงานค่ะ เพราะว่าเรา เราทำอะไรเยอะมาก เราก็ทำทุกวัน ก็คงไม่ได้มีประเด็นว่าเราจะต้องบอก schedule ทุกวันถูกไหมคะ แค่นั้นเอง แต่ถ้าถาม ถามก็ตอบได้ คือทุกวันนี้ไม่มีอะไรก็สบายๆ
แต่ก็คือเรา
เห็นเขามีพูดถึงพี่เปิ้ลด้วยบอกว่ามีอะไรลองไปถามพี่เปิ้ลดูสิว่าเขาให้มาไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเอ๊ะคนก็ตีความว่าคนพี่เปิ้ลนี่กีดกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตีความไปแนวนั้น
โอ้โฮ ไม่ ไม่มีแน่นอนค่ะ คือเท่าที่ฟังตอนนี้นะคะ ก็อาจจะในแง่ของการที่บางทีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอะคุณปู่ก็คือจะติดต่อแอฟโดยตรง หรือติดต่อเลขาแอฟ ก็คือ ก็คือพี่เปิ้ลค่ะ เพราะว่าบางทีแอฟติดงาน เขาก็จะเช็กว่า เออ ตกลงแบบจะเจอกี่โมง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับพี่เปิ้ลเท่านั้นเอง
อ่ะเรื่องที่สามใช่ไหม
เราไม่มี
พี่แอฟแบ่งเวลายังไงบ้างคะพี่แอฟอย่างช่วงที่กลับมารับงานอย่างเงี้ยแบ่งเวลาทั้งดูแลลูกแล้วก็แบบทำงานไปด้วยยังไงบ้างยากขึ้นไหม
มีได้หมดค่ะ ยังไงลูกมาอันดับหนึ่งค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเวลาทำงานแบบช่วงที่เขาไปโรงเรียน อย่างคิวละครที่ผ่านมาที่ถ่ายแอฟก็ให้คิวแบบวันธรรมดา เพราะยังไงเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะต้องอยู่กับลูก ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะแปลงร่างเป็นคุณแม่คนเดิมแบบหน้าไม่แต่งหน้าสดพาลูกไปตระเวนเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างงี้อะค่ะ
แต่จริงๆก็คือยังให้น้องอันดับหนึ่ง
แน่นอนค่ะ เพราะรู้สึกว่าเขาจะอยู่กับเรา หมายถึงแบบสนิทกับเรา แล้วก็ให้เราแบบ เออ ดูแลใกล้ชิดแบบนี้อีกแค่ไม่กี่ปี เพราะฉะนั้นตอนนี้แอฟก็คงต้องทำเต็มที่ แต่งานแสดง คือแอฟก็รู้สึกแบบ รู้สึกดีใจที่ ที่ได้โอกาสกลับมาตรงนี้ ก็ ก็ทำเต็มที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็พยายามแบ่งเวลาให้ได้ดีที่สุดอะค่ะ
และด้านไหนที่พี่แอฟส่งเสริมน้องเพิ่มเติมคะที่แบบว่าเออเห็นว่าเป็นประโยชน์ในอนาคตอะไรเงี้ยที่อยากจะส่งเสริมเพิ่ม
จริง ๆ ตอนเนี้ยเสริมเขาในทุกด้านเลยค่ะ คือทั้งด้านที่เขาสนใจ และด้านที่เขาดู ดูแล้วไม่ค่อยสนใจ แล้วก็แบบดูจะแบบ against แบบ เออ ไม่ค่อยอยาก อะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามแบบ encourage ให้เขาทำด้วย
อย่างอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น อ่า เอ่อ ยกตัวอย่างสมมุติยิมนาสติก อย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเขาเห็นภาพแล้วเขาก็จะแบบ
อืม
เฮ้ย กลัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ค่อยอยากไป แต่คือชอบ ชอบเต้นบัลเลต์ ชอบรำไทย ชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่พอกีฬา อะไรอย่างเงี้ย ยิมนาสติกเขาก็แบบ เออ แบบมีความแบบไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ อะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายาม encourage ให้เขาไป พอเขาไปติด ๆ กันช่วงหนึ่งอะค่ะ คราวนี้สนุกใหญ่เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ คือเราแค่แบบเอาส่งเสริมทางด้านที่เขาชอบ แล้วก็ทางด้านที่เขาไม่ค่อยมั่นใจก็ให้เขาลุยไปก่อน คือบอก เขาเสมอว่า ถ้าสุดท้ายเรียนไปสักพักหนึ่งแล้วมันไม่ได้หรือมันไม่ชอบจริงๆ แม่ไม่ได้บังคับให้หนูแบบทำทุกอย่าง ให้เลือกอีกทีหนึ่ง แต่ก็เห็นแล้วว่า คือพอให้เขาทำสักช่วงหนึ่ง พอเครื่องติดแล้วคราวนี้ไม่ยอมกลับบ้าน เลิกเรียนก็ยังไม่อยากกลับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
ๆ
อินเสิร์ตนิดนึง
เขาชา